สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ดิเรก Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งของเรานะอุ๋งอิ๋งของเรา วันนี้ก็ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวได้ทำบุญ โอ้ย ปลื้มแทนน้องไปที่ไหนที่ไหน FC ก็ต้อนรับนะ FC ก็ต้อนรับ ทุกที่ทุกทางที่อุ๋งอิ๋งไปนะ มี FC เต็มไปหมด นะ ขอถ่ายรูปมั่งขออะไรมั่งนะ นี่ อุ๋งอิ๋งก็ไม่เคยปฏิเสธนะFC อุ๋งอิ๋งมาขอถ่ายรูปไปเที่ยวไปอะไร นะ เลิกจากการไปเที่ยว ไปทำบุญ ก็มาหาอาจารย์ นะเข้าไปหา อาจารย์บิ๊กนะ นี่ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน นะอุ๋งอิ๋งของเรา ก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนี่ก็ไปหาอาจารย์บิ๊กให้อาจารย์บิ๊กสอนนะ อาจารย์บิ๊กก็บอกโอ้อุ๋งอิ๋งนี่ไวหัวไว นะ จำง่ายสอนอะไรไปก็ จำแม่น นะ ก็ดีใจไปกับน้องด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ช่วยสั่งสอนนะ อันไหนที่ไม่รู้อันไหนที่ว่าติดติดขัดขัด ร้องรำทำเพลงช่วงไหนท่อนไหนที่ว่า มันยังไม่ ลื่นไม่ไหลก็ ขอให้ครูบาอาจารย์สอนนี่เข้าไปหาบิ๊ก อาจารย์บิ๊ก อาจารย์เขาก็สั่งเขาก็สอนอุ๋งอิ๋งเขาก็จำนะ นี่เขาเรียกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะแล้วก็เอามาปฏิบัติธรรม นะ ก็ยามว่างก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์นะ ได้พักผ่อนมั่งอะไรมั่ง นะ เราก็เห็นใจนะ ขนาดพักวงแล้วก็ยังไปวงเล็กอีกนะ ไป ก็ FC เขาเรียกร้องก็ต้องไปนะ เดี๋ยวก็ไปถ่าย MV มั่งอะไรมั่งไปถ่ายโฆษณา นะรายการโทรทัศน์ทีวี จองคิวก็โทรมาจองขอคิวบอสโจ ตอนนี้ก็ต้องรอจังหวะว่าว่างตอนไหนอะไรตอนไหน จะได้ไปถ่ายไปทำให้ รายการทีวีช่องใหญ่ๆ ก็ต้องมาขอคิวบอสโจก่อนว่าว่างหรือไม่ว่างนะ บางคนก็ว่าน้องดูเนี่ยเห็นไหม ยามว่างยามอะไรก็ไปหาครูบาอาจารย์ให้ช่วยสั่งช่วยสอน นะ อันไหนมันติดขัด ไม่ลื่นไม่ไหลก็ให้ครูช่วยแนะช่วยนำ แนะนำสั่งสอน ก็อุ๋งอิ๋งก็บอกแล้วหนูไม่ใช่เป็นคนเก่ง นะ หนูไม่ได้เป็นคนเก่ง หนูไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะมากมายอะไรนะก็นี่แหละ ก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะร้องไม่เก่งก็ไปหาครูให้ครูช่วยสั่งช่วยสอน นั่น นี่แหละ FC ทุกคนก็ถึงได้ เอ็นดู และรักใคร่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ อันไหนเราไม่รู้เราก็ไปถาม นะ เราก็ไป หาครูให้ครูช่วยสั่งช่วยสอน จังหวะจะโคนร้องแบบไหนอะไรยังไงนี่เขาเรียกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะ พักผ่อนมั่งอะไรมั่งก็ได้เห็นไปเที่ยวไปอะไร นะก็มีความสุขเราก็มีความสุขที่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งนะ ทุกคนติดตามอุ๋งอิ๋งก็มีความสุขนะ ก็ได้เห็นอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวนะแล้วก็ภูมิใจว่าน้องได้พักผ่อนสมองมั่งอะไรมั่งนะ บางครั้งมันก็เครียดนะการร้องรำทำเพลงอยู่ตลอดเวลา นะ อยู่กับไมค์ไฟส่องหน้าอยู่ตลอดเวลา นะเดี๋ยวก็จวนจะเปิดฤดูกาลแล้วนะอีกไม่กี่วันหรอก เพลงเพลิงก็เตรียมแล้ว นะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวก็รอดูนะครับ เดี๋ยวก็รอดู ก็ดูทีนะทุกคนดูคลิปดูอะไรอ่ะ FC ทุกท่านครับ ที่ท่านเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นยังไง ไปนู่นไปนี่ FC ทุกคน นะ ให้การต้อนรับอุ๋งอิ๋งหมดไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปไหนทำอะไร นะ ปีก็มาหาเลย ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายอะไรอุ๋งอิ๋งก็ ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ ยกมือไหว้ขอบคุณนะ ไปเที่ยวไปเจอ FC จะไปกินจะไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรเจอ FC ขอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งไม่เคยปฏิเสธนะ ไม่เคยปฏิเสธ ไม่เคยหน้าหงิกหน้างอนะ ไม่เคยหน้าหงิกหน้างอ เหมือนปลาทูนะ <laughs> ก็คนเราอย่างนี้แหละที่เขาถึงได้รักได้เอ็นดูเพราะว่า ปฏิบัติตัวมาตั้งแต่ต้น ทำตัวยังไงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ อุ๋งอิ๋งของเรา ก็น้อยคนนะครับไม่ว่าช่องไหนนะไปถ่ายไปทำอุ๋งอิ๋งเนี่ย ยอดวิวขึ้นกระชูดกระชูดร่วมทุกช่อง นะ ร่วมทุกช่อง ใครไปถ่ายไปทำอุ๋งอิ๋งยอดวิวยอดอะไรเนี่ยโอ้โหพุ่งกระฉูดหมด นะ ไม่มากก็น้อยแหละบางคนก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะไปติดตามอุ๋งอิ๋ง เราก็ดีใจ กับพวกพี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube เราก็จะได้ดูหลายแง่หลายมุม นะ เพราะบางคนมันถ่ายคนละมุมกันอะไรกันนะเราก็ได้ดูเอามาเผยแพร่ให้เราดู เราก็ได้ดูความสนุกสนานของอุ๋งอิ๋งนะเราก็อยากจะเห็นอุ๋งอิ๋ง มีความสุขนะ ก็ดูสิสมัยก่อนนะ ตะกร้าเงินทั้งตะกร้านะ โอ้ยแม่ประทับใจ เท่ากับลูกโป่ง <laughs> สมัยก่อนนะ อุ๋งอิ๋งไม่เคยได้เล่นลูกโป่งไม่เคยได้เล่นตุ๊กตานะ ยังจำกันได้ไหมครับ FC นะ โอ้โหได้ลูกโป่งนี่ดีใจโอ้ย สมัยก่อนเขาก็ซื้อรถไฟเฟิงไฟฟ้าให้รองเท้าไฟนะกระพริบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บนะ ให้อุ๋งอิ๋งนะ คนก็เห็นเขารักเขาเอ็นดู เขาก็เลย ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกเปิงลูกโป่งนะตุ๊กตา ตุ๊กตาก็เอามา มันเยอะจัดก็เอามาประมูลแล้วก็เอาเงินไปช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือเขานะ มูลนิธิ เราก็ดีใจไปเราก็ได้บุญกันสองต่อนะครับพวก FC นะ อุ๋งอิ๋งเขาทำบุญมาดีนะ เขาทำบุญมาดีแล้วมาอยู่กับวงสาวน้อยมาอยู่กับบอสโจ พอโจก็เป็นคนใจบุญ ตอนนี้ก็เข้าคู่กันเลยสิ ชวนกันทำบุญว่างก็ไปทำบุญที่นู่นที่นี่มั่ง นะ <laughs> ก็ดีแหละ บางครั้งก็ว่าโอ้ยต้องรอ ชาติหนึ่งชาติหน้าไม่ต้องรอละอุ๋งอิ๋งนี่เห็นทันตาเลยนะ เห็นทันตาทำบุญก็ได้บุญ เอาเงินให้คนมีน้อยกว่า นะ ก็ได้มานะ ให้ไปก็ได้มาอีกใช่ไหม เขาก็เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนยังไงนิสัยแบบไหน ติดดินจริงๆลูกหลานเราคนนี้ติดดินจริงๆยืนหนึ่งแถวหน้าหมอลำเลยนะอุ๋งอิ๋งของเราเนี่ยนะ พูดนี่แล้วก็ ในบรรดาวงหมอลำทุกวงนะก็มีความรักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งของเรานะ รวมทุกคนนะ ที่ อยู่กับวงหมอลำไม่ว่าวงไหน นะ เราไม่ได้ปิดกั้นก็มา เห็นอุ๋งอิ๋งก็รักใคร่เอ็นดูอุ๋งอิ๋งนะ ทุกวงเห็นอุ๋งอิ๋งก็อุ๋งอิ๋งเป็นคนน่ารัก เขาก็มา ติดตามอุ๋งอิ๋งมั่งอะไรมั่งนะคอมเมนต์อุ๋งอิ๋งมั่งนะเขาชื่นชมชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเป็นคนสู้ชีวิตนะ เด็กคนนี้สู้ชีวิตอยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่ทางบ้านจะได้มีกินมีใช้ จะได้มีเงินปลูกบ้านปลูกช่องก็ใครจะไปรู้หรอว่ามันจะดังขนาดนี้แวบเดียวละดังเปี้ยงป้างเลยนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทั้งหลายนะ ที่ ช่วยกันอุปการะนะอุ๋งอิ๋งของเรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณ นะกังนำแล้วก็เท่าแก่น้อย นะตอนนี้ก็เซ็นสัญญากันไปแล้วกับเท่าแก่น้อย เดี๋ยวก็ต้องเดินสายอีกเห็นไหม ลงจากวงใหญ่ก็ต้องไปเดินสายกับเท่าแก่น้อยอีกนะ นี่ แล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหลายนะ ถ้าจะได้อุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็ กลิ้งกลางไปหาบอสโจได้นะ ไปหาบอสโจได้ สินค้าตัวไหน เล็กใหญ่รับหมดนะ ถ้ามีเวลาว่างนะ ถ้าไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวเขาก็บอกเอง นะ สบู่ยาสีฟันยาสระผมของกินของใช้ทั้งหลาย โอเล่ยาอมยาดมยามองอะไรทั้งนั้นได้ทั้งนั้นเลยครับนะ เอ็มเลิงเอ็มร้อย นะ ก็ ติดต่อบอสโจมาได้ ทุกท่าน นะ บอสโจจะมีคิวให้ไม่ให้อะไรนะมีคิวหรือเปล่าอะไรนะก็ติดต่อรายการทีวีนะ ตอนนี้ก็เข้าแถวเรียงเลยแหละรายการทีวีอ่ะ ก็ขอเวลาให้ว่าอุ๋งอิ๋งว่าง นะ จะได้ไปถ่ายทำรายการโทรทัศน์ช่องใหญ่ๆ ข่าวช่องใหญ่ๆก็ติดตามอุ๋งอิ๋ง นะ ก็พูดก็พูดเถอะอุ๋งอิ๋งฐานเสียง ของ FC นี่ไม่ใช่น้อยๆนะอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไปออกรายการไหนไปอะไรนี่ทำให้ยอดเขาก็เตื้องขึ้น เยอะเลยแหละนะ ก็ เราก็ดูกันไปเห็นไหม ยามว่างอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์ให้ช่วยสอนช่วยสั่งนะ การร้องรำทำเพลง นั่น เด็กคนนี้ มีความคิดความอ่านหรือการสัมภาษณ์ช่องโทรทัศน์หรือทีวีอะไรแต่ละช่อง นะก็มาสัมภาษณ์นี่อุ๋งอิ๋งพูดดีมากเลยนะ เราไปฟังไปดูย้อนๆดูได้เลยนะครับ นะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ